เนี่ยถ้าเล่น standard นี่คือแบบว่าไอ้นี่นะอะไรเหรอจะเจอแบบคนโง่ๆบางทีก็เจอแบบคนเก่งๆเงี้ย
เออ
แล้วแบบบางทีเจอคนอะไรไหม เจอคนแบบไม่เอาไหนเหี้ยอะไรเลย แบบเล่นโซโล่แล้วก็ด่าพวกกูแล้วแบบอ้าวกูผิดอะไรมึงไปเองอ่ะมึงไปตายเองอ่ะไอ้เหี้ย
จริง
ฮะด็อก แล้วเจอด็อกวันที่ด็อกฝั่งเราเยอะ
กูไม่มีอะไรเลยเราแค่เจอกันอีกรอบเฉย
<laughs> วินวินวินมีลูกสองปะ
มีมีกูลูกสองเอเลี่ยนเลย
เอาตรงเนี้ย จอบจอบแบบเป็นแบบเห็นขาจอตรงเนี้ยแบบเรียงยาวเลยนะจอให้เห็นขา ยาวเลยยาวเลยเออ โอ้ยเพื่อนป้องกันไอ้เหี้ย
มาเจอที่เราอยู่ยัง
เจอแล้วเจอแล้วมันเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
อีโห
โห
คนรักฝูงเผย
เอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ดูจุดที่มันจะมาละ
เอ้าไม่มีตัวเจาะนอกจากตัวเผาอะแย่ละ ทีนี้ แม่งไร้ค่าเลยของกู
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน <laughs> ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ละ
ตีนเยอะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าขาขาด
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งตกลงมาไอ้เหี้ย
แบบนี้
มี sniper ตกลงมา เออมันกำลังไปช่วยมันกำลังไปช่วยเออลงไปแล้ว
เนี่ย
อยู่ตรงนี้
เออกูดูอยู่กูดู
มันกำลังช่วยเออ
กูดูอยู่ เออกูดูอยู่ ถ้ามันวิ่งมากูยิงอ่ะ
มันวิ่งไปข้างล่างแล้ว วิ่งไปแถวนี้แหละ
โอเคโอเค เออกูให้เพื่อนไปดักละ
ไอ้ยิงได้อุ้ยสวย
เอ้ยงำงำงำ
เฮ้ยอ้อม ไหนวะ
<laughs> โอเค
ชั้นไหนวะ
Op four, last operator standing.
ไปข้างนอกข้างนอกเพื่อนแม่งออกไปยิงเลยอื
Location has been
ม
เฮ้ยดีจัดอ่ะ
compromised. Op four eliminated. Mission successful.
<laughs>
Surveillance on bombs. Op four has
ไม่นะกูเผลอพังกับดักของเพื่อนไปอ๋อของวินนี่เองไอ้เหี้ย วินแม่งปาตอนที่กูจะปิดเหรียญฟอสไอ้ไม้นั่นไอ้เหี้ย
จะขังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
ด้านบนด้านบน เพื่อนปะเพื่อนปาเหรอ
ใช่ใช่ใช่เออ
เพื่อนปาเพื่อนปา เหี้ยตกใจหมดเพื่อนเตรียมลงไง
มาเร็วชิบหาย
เฮ้ย
โดนเหรอ
เฮ้ย
มีโดนแทงนะ
เก็บแม่
มีโดนแทงนะระวังนะ
มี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  มีเปิด
ของคุณปอมมันนี่ต้องระวังเลยเอ่อของคุณปอมเล่นตัวนั้นอะ คอยดูรอบๆไปด้วยนะเผื่อมันมีโดนแท็กของคุณปอมอะ
ทุบมากูยิงหมด
กูดูอยู่กูดูอยู่อุ๊ย
เอาเอา
<laughs> ตรงนี้นะถึงสี่
โอ้ เอาอย่างนี้ดิ หมอ
โอ้โหกูยิงหน้าด้านๆมึงมึงฆ่ากูไม่ตาย
หมอหมอ
มันกำลังไปกำลังไป
หมอฮิวฮิวให้เพื่อนเออ
คุณป้อม เฉย
ยิงหน้าด้านๆเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มาละ
นี่ทีมมันอุ่นอ่ะ เฮ้ยวิน
โทษโทษโทษ ผมไม่ต้องเศร้าผมต้องยิงให้พี่
เกือบแล้วไอ้เหี้ยดียิงไปสามนัด
เหลือเหลือเหลือฮิวสุดท้าย เดี๋ยวนะ
อยู่ตรงบันไดนี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยห้องห้องห้องกดน้ำห้องกด น้ำ
Op four, last stop standing.
ไอห้องห้องอีกห้องหนึ่ง ใช้นั่นแหละ
อันนี้เหรอเออ
เออเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ <coughs>
ไอ้
Time expires in ten seconds.
อุ้ยอุ้ย
เออ
อืม
อยู่ในนั้นเลย
Five seconds left.
อุ้ย ใช่เย็น
อะไรวะแม็กรุนเหมือนกัน
ยิงไม่
Expired.
อะไรวะ
acting ไม่
โอ้โห แย่เลย นี่แย่สุดๆกูไม่น่า
Down to five seconds.
ยิงเลย
Defused by Op four.
สูงสูงหน่อยวิน
Be advised, Op four has located a bomb.
เอาให้มันหลบตาได้อะ
ยิงทิ้งไปแล้วหนึ่งว่ะ ไอคิวมาตรงนี้คนหนึ่ง
ไอคิวอะโอ้โห
เหมือนมีคนหนึ่งแยกมานะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ ทุกฝั่งไหน
ไม่รู้ดิเชยตรงไหนตรงไหนเนี่ย
ใครขยับเป็นเกย์ ตรงเพื่อนแหละ
ยิงกับเพื่อน
ตรงพี่ฟอร์มเดี๋ยว วางตรงนี้ไว้ดิ ระเบิดทำงานวะที่ไหนวะ วายวายวาย
ตรงไหนตรงไหน
ข้างบนนะ
โอเค อ้าวเฮีย
มอลลี่แม่งโดนกับดักไอ้เหี้ย
โอ้ข้างหน้ากูเลย
มีตรงนั้นอ่ะตรงมอลลิลิกอ่ะตรงที่พี่ตายตรงนั้นตัวหนึ่งเลย
โอ้
เยอะจัง
สองคนอยู่ในเนี่ยทำไม
อุ้ย
เอ้ยไม่วะ
ดันอุ้ยใน site ใน site B site B อย่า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 
Friendly.
เออ
ไอ้เหี้ยกูบอกไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้ยกี่ไปแค่หนึ่งเลย ความหวังอยู่ที่เพื่อน
กูบอกวินไม่ทันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หมาช่วยเราด้วย เฮ้ยเฮ้ย
Op four, last operator standing.
อ๋อมันมี ลงทางล่างด้านล่างอยู่นี่หว่ากูลืม ไปวางแล้ววะ
เฮ้ย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดแล้ว
All friendlies were eliminated. Mission failure.
เดี๋ยวได้อยู่
มันมี
Be advised your drone has located a bomb.
เซนที่ <coughs> กับดักอะไรวะ
เฮ้ย ว้า โดนจับไปแล้ว
คุณป๊อปเห็นกล้องผมปะโอ้ my god
ไม่ทัน ไม่ทันพี่พี่โดนยิงพังมาแล้ว
Five seconds before insertion.
อู้อู้ว้า
เอ้ยแต่ฝั่งมันตัวต้านไม่ค่อยเยอะเลยนะ มาแล้ววิ่งไปนู่นแล้วนะ
ครับครับ
<laughs> อะไรวะ
เอ้ย แม่งไม่เจาะมันมันรู้มันรู้ที่เจาะไอ้สัส เอ้ยไอ้สัตว์แม่งไม่ใช่โดนกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไปทางขวาขึ้นบันไดทางขวา ให้เพื่อนปล่อยปล่อย
ซ้ายหรือขวา
โอเคว่าแล้ว <laughs> มึงตามเพื่อนไปแล้วก็เดี๋ยวกูจัดการเองทางนี้ อุ้ย ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างด้านล่าง
ไปหนึ่ง
วินวินวินบันไดบันไดบันไดเฉย
โอ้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 พี่ป๊อปช่วยด้วย พี่ป๊อปช่วยด้วย
เฮ้ยไม่ทันเลย
ไม่ทัน
You must recover the defuser.
โอ้โห
เพื่อนพี่ไปเพื่อนช้า
ยิงยิง
ไอ้แม่งเรื่องความเสี่ยงด้วยว่ะ มีคนไม่รู้อ่ะลองนะ
The defuser is now secured.
มันโลมากแล้วนะผมยิงตูดมันสองสามทีอยู่
ไอเนี่ยไอไอนั่นน่ะนะ
เอ้ยเชี่ย เฮ้ย
คิดว่าชั้นเดิมปะ
เฮ้ยไอ้ไม่ไม่อย่าอย่าจับกูอย่าจับกู ชั้นนี้นะชั้นที่
Your drone has
กดเจอ
ชั้น
ฉันเดิม
found a bomb.
เดิมชั้นเดิมชั้นเดิม
ฉันเดิม
ไอ้เชี่ยนี่ออกเลย
Defuse it.
ไอ้ตานี้ตัวแม่งสุดโหดแล้ว
มีเงียบงันนะมีเงียบงันนะระวังระวัง บอกไอ้ เหี้ย
You must recover the defuser.
เอาไอ้เชี่ย
The defuser is now secured.
เผื่อกูชาร์จแล้วมันตายทำไงได้
เดี๋ยวนะวินอยู่ตรงนี้เหรอ เอ้ยวินมันมีคนปิดตรงเนี้ยเออวินเอาโล่ชาร์จวินวินเอาโล่ชาร์จดิเร็วเร็ว
อะไร
วินอยู่ดิวิ่งเอาโล่ชาร์จเร็วเข้าไปเลย <laughs> พุ่งไปนั้น
เออเอ้ยเก็บได้เยอะเออ
ไม่ไงไม่ไง แฮกเลย
ชัก ชักชักอะไรกูกู ชักกระตุกวะ
ไอ้เหี้ยนี่นี่นี่โทรให้แล้วโทรให้แล้วโทรให้แล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่หน้ามึงเหรอวิน
เนี่ยข้างหน้าเลยเออ
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
ว้า กองก็คงไม่มีประโยชน์ละ
โอ้
เฮ้ย
The defuser is no longer in
อู้ อู้
เฮ้ย
possession.
ฮาว
กูกูเห็นเหมือนกันกูเห็นเหมือนกัน
ฮาว
เหลือแค่รถแฟลชละ
ปั๊มคานเข้าไป ถือปืนยิง
เฮ้ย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 ไอ้สัสมาเหี้ยอะไรตรงนี้
ยิง ปุกจอยแวน ยิงอีกชนอีกชน
แม่งซ้ำเออยิง
ตอกตอกตอก
ต่อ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 
ไอ้ วินเห็นใช่ไหมเมื่อกี้โอ้ my god
เออ